ข้าวจัดเป็นอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียนที่ต้องการสารอาหารอย่างคาร์โบไฮเดรตเพื่อสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย เด็กที่อดข้าวเป็นประจำจะทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรง การเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามเกณฑ์ และในระยะยาวยังส่งผลต่อสติปัญญา ทำให้ขาดสมาธิอีกด้วยค่ะ
ในบางโรงเรียนที่มีพื้นที่ค่อนข้างมากเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะสนับสนุนให้เด็กเนี่ยปลูกข้าวทำนานะคะเพื่อที่จะให้ได้ทราบว่าการปลูกข้าวทำนานี่กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะต้องมีทั้งความอุตสาหะมานะ ต้องทนรอนะคะเพื่อที่จะได้ข้าวมาแล้วก็มาสีสีข้าวหรืออาจจะ ตำข้าวเป็นข้าวกล้องเนี่ยรับทานอย่างไรก็ดีเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยดิฉันก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะสามารถทำนาและปลูกข้าวมาให้เด็กๆได้รับทานกันนะคะเขาจะได้มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าจะรับทานข้าวควรจะเป็นข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องก็คือข้าวที่สีน้อยข้าวที่เอาแต่เปลือกออกนะคะยังเหลือจมูกข้าวอยู่ซึ่งจมูกข้าวนี่ก็จะเป็นแหล่ง ทั้งวิตามินเกลือแร่ทั้งหลายแหล่เนี่ย มากมายตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ เด็กเนี่ยได้วิตามินและเกลือแร่เสริมเข้าไปอีกนะคะ
ในเมล็ดข้าวจะมีวิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า ยี่สิบ ชนิด เช่น วิตามิน บี หนึ่ง จะพบได้ในข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง จะช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก ริมฝีปากบวม และโรคเบื่ออาหาร ฟอสฟอรัส ช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน แคลเซียม ช่วยลดอาการเป็นตะคริว ทองแดง ช่วยในการสร้างเม็ดเลือด เหล็ก ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือด โปรตีน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมให้ลูกๆรับประทานข้าวเช้า เพื่อร่างกายที่แข็งแรง และฉลาดเติบโตสมวัยนะคะ